ครับนี่คืออาหารเสริมนะครับ ในวันหยุดนะครับ ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้เราก็จะให้อาหารเสริมแก่ปลานะครับ ก็คือประเภทขนมปังแซนด์วิชนะครับ ที่พวกเรารับประทานกันนั่นแหละครับ อาทิตย์ละ1ครั้งนะครับ